สวัสดีค่ะทุกคน อีกแปลงหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ดูนี่ ดูนี่ค่ะทุกคน ว้าว เป็นไง เป็นไง นี่เลย
แม่นบ่เฒ่า
รายละเอียดเดี๋ยวลงให้นะคะ
เฒ่าแม่นอยู่เฒ่า
แมนยูเถ่าซะนะ เถ่าแมนยูเถ่า <laughs> ดู นี่เลยค่ะ แต่ว่าขอติหน่อยนะ ต้นยางเขากรีดไม่สวยมากเลย อันนี้ขอพูดความจริงนะคะ คือจะไม่โกหกกันเนาะ นี่ค่ะ ยางกรีดไม่สวยเนาะ มันกินแก่นเนาะ แต่ว่าถ้ามองว่ากรีดไปเรื่อยๆ ก็พอได้เก็บกินอยู่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญมันติดแหล่งน้ำด้วยนะคะ แล้วก็เริ่มแดนเราตรงกอไผ่นะคะ มันติดถนนนะคะทุกคน ถนนคอนกรีตผ่านด้วยอะ่ะ คอนกรีตผ่านนะคะ นี่ต้นยางของเรา คอนกรีตผ่านด้วยนะคะ นี่เลย เป็นไง หน้าแปลงของเรามีถนนคอนกรีตด้วยนะ นี่แหละค่ะ อันนี้ใช่ของเราหมดเลยนะคะ นี่เลย แต่ต้นยางก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ แต่ก็พอได้ยางอยู่นะจ๊ะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน มาเอาเด้อ มาเอาเด้อ ขายหมดก่อนจะเสียใจมีโพนด้วย <laughs> หน่อไม้รวก หน่อไม้รวกมีนะคะ หน่อไม้รวกมีนะคะ ดินชุ่มมากเลย พอดีว่าวันก่อนนี่ฝนตกนะคะ ฮะ เฮ็ดหยัง เยี่ยวว่าสันทุกคนเยี่ยวว่าสันวะเขาอุ้ยอย่าถ่ายมาว่าสันเห็นดากพอดี <laughs> เห็นดากพอดีขออภัย <laughs> อย่าหันมานะว่าสัน <laughs> หันไปเห็นพอดีเห็นดาก <laughs> นี่เลยค่ะทุกคน ร่องน้ำของเรานะคะ ว้าว นี่มันสวรรค์ชัดๆ <laughs> นี่เลยค่ะ ทุกคนสวยงาม สวยงามมากเลย หน่อไม้ลวก มีหน่อไม้ลวกกินด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็นต้นปาล์มนะคะ นี่ต้นเปลือย <laughs> ไม้เปลือยนะคะ หน้าที่ต้องขอดูก่อนนะคะ ทุกคนต้องขอจับพิกัดก่อนนะ นี่เลย ที่สวยดีนะทุกคน สนใจทักมาได้นะคะ Facebook สุภรักษ์ศรีสมนะคะ Facebook สุภรักษ์ศรีสม โทร 098-115-8495 098-115-8495 ทั้งโทรทั้งไลน์นะคะ นี่เลยค่ะ แต่กรีดยางไม่ค่อยสวยเนาะ ขอออกตัวไว้ก่อน ยางก็ยังมีต้นเล็กต้นใหญ่ปนกันไปนะคะ นี่เลยค่ะ แต่ดีหน่อยที่ติดถนนแล้วก็ด้านหลังติดลำธาร ใช้ได้ทุกคนใช้ได้ ชอบบรรยากาศ อย่าคิดว่าซื้อสวนยางเนาะคิดว่าซื้อดินเปล่านะคะ แต่สวนยางแถมไปแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ โอ้ชอบตรงแม่น้ำนี่แหละทุกคน วันนี้วันที่ 10 มีนานะคะ ยังมีน้ำอยู่เลยทุกคนนี่ นี่เลยไอแดนเขาอยู่ไสแดน ก็ไผ่ แดนมันอยู่ก็ไผ่ ทุกคน นี่ยางประมาณจากต้นเนี่ย100 กว่าต้น แต่อย่าไปคิดว่าเราซื้อสวนยางนะทุกคนเนาะคิดซะว่าเราซื้อที่ดินแล้วกันนะคะสวนยางก็เอาไว้กรีดไว้ค่าขนม <laughs> ยาง100 กว่าต้นนะคะ แต่ดีตรงติดถนนเนี่ย นี่เลย ติดถนน
ใต้ไร่ครึ่งอ่ะ
มองนี่แมนอยู่บ่ บ่นี่แม่ฟังยาวๆไปเนี่ยบ่แมน
ใช่นี่แค่
แดนแค่ตรงกอไผ่นี่เนาะทุกคน เนี่ยค่ะ น่าจะแถวนี้แหละน่าจะตรงเนี้ยต้นสุดท้ายเนี่ย
ใช่เนี่ย
เนี่ยค่ะ ต้นเนี้ยสุดท้ายละทุกคน นี่เลยที่ของเราดูกว้างๆเนาะนี่เลยอุ้ยที่สวย ติดถนนคอนกรีต <laughs> ราคาไม่แรงนะ อยากขายค่ะอยากขายทักทายเข้ามาได้ Facebook สุภรักษ์ศรีโสมนะคะ Facebook สุภรักษ์ศรีโสม โทร 0981158495 0981158495 ทั้งโทรทั้งไลน์นะคะ รีบมาเอานะคะ ก่อนจะขายออกไปก่อนนะคะ ทุกคนแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย